The Truth เจาะลึกจริง
เปิดเหตุศาลรัฐธรรมนูญสั่งสอบอิงหยุดปฏิบัติหน้าที่ พบหลักฐานเอกสารถือหุ้นบริษัทเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมเพิ่งโอนหุ้นให้พี่หลังนั่งนายก จากที่มีการรายงานค่ะจากนายจตุพรพรหมพันธ์ถึงกระแสข่าวว่านางสาวแพทองธารอาจจะถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากถูกร้องเรียนให้ตรวจสอบในหลายกรณี ซึ่งล่าสุดค่ะก็พบกับความเคลื่อนไหวหรือสาเหตุดังกล่าวแล้วทั้งนี้ค่ะความเคลื่อนไหวต่อเนื่องปรากฏความชัดเจนเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะมีการออกมาเปิดเผยว่าได้มีการส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้กกต.ตรวจสอบว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียังคงเป็นผู้ถือหุ้นหรือคงไว้ซึ่งความเป็นผู้ถือหุ้นเกินกว่าร้อยละห้าหรือไม่กรณีดังกล่าวจะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บ ห้า ประกอบมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด หรือไม่ โดยนายเรืองไกรค่ะได้มีการกล่าวถึงกรณีคำร้องมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องสรุปไว้บางช่วงที่สำคัญคือตามสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นแบบบอจห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของบริษัทประไหมสุรี Property จำกัด ลำดับที่ สาม ปรากฏชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร คุณากรวงศ์ถือหุ้นรวมจำนวนทั้งสิ้น สิบหกล้านเก้าแสนห้าหมื่น หุ้น คิดเป็นร้อยละประมาณ สี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง โดยมีการแจ้งแยกเป็น สี่ รายการตามสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นแบบบอจห้า ของบริษัทประไหมสุรีซึ่งก็มีการคัดมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรรมการบริษัทประไหมสุรีได้มีการส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นแบบบอจห้า ซึ่งคาดว่าคัดจากสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุนจดทะเบียน สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แบ่งออกเป็น สามสิบเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หุ้น มูลค่าหุ้นละ สิบ บาท ผู้ถือหุ้นไทย ห้า คน โดยลำดับที่ สาม ค่ะ ปรากฏชื่อของนางสาวพินทองทา ถือหุ้นจำนวน สามสิบสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หุ้น เลขหมายใบหุ้นค่ะ ลงวันที่ ห้า เดือนกันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันลงทะเบียนผู้ถือหุ้น ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า ต่อมาค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์สำนักข่าวอิสรา ก็ได้มีการลงหัวข้อบริษัทที่สอง นายกแพทองธารโอนหุ้นประไมสุรี หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ล้าน ให้พินทองทาพี่สาว นอกจากบริษัท อัลไพน์ กอล์ฟ แอนด์ สปอร์ต คลับ จำกัด ที่นางสาวแพทองธารถือหุ้น ยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น หุ้น มูลค่าตามทุนจดทะเบียน สองร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ให้แก่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นมารดา โดยนำส่งในทะเบียนเมื่อวันที่ สี่ กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาเพียงหนึ่งวัน นางสาวแพทองธารได้มีการโอนหุ้น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อ บริษัทประไมสุรีหรือว่าชื่อเดิม บริษัท แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอฟ ซี thailand จำกัด จำนวน สิบหกล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หุ้น มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท ตามทุนจดทะเบียน คิดเป็นสัดส่วน สี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน ไปให้กับนางสาวพินทองทาหรือว่าเอมพี่สาว ซึ่งจากข้อมูลข้างต้นของนายเรืองไกรระบุว่า จึงน่าเชื่อได้ว่านางสาวแพทองธารได้มีการโอนหุ้นของบริษัทประไมสุรี สิบหกล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หุ้น ให้แก่นางสาวพินทองทา เมื่อต้นเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากเลขหมายใบหุ้นลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันลงทะเบียนผู้ถือหุ้นที่แจ้งนั้นได้รวมเอาหมายเลขใบหุ้นที่เคยเป็นของนางสาวแพทองธารไว้ด้วย ดังนั้นการที่นางสาวแพทองธารได้มีการรับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบัน แต่ตามแบบบอจห้า ลงวันที่ ห้า กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของบริษัทประไมสุรีนางสาวแพทองธารเพิ่งมาโอนหุ้น สิบหกล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หุ้นให้กับนางสาวพินทองทาจึงอาจทำให้น่าเชื่อได้ว่านางสาวแพทองธารยังคงเป็นผู้ถือหุ้นหรือคงไว้ซึ่งความเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทประไมสุรีต่อไปเกินกว่าร้อยละห้าตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กรณีดังกล่าวจึงอาจเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บ ห้า ประกอบมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด สำหรับที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายกรณีดังกล่าวตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มีการวินิจฉัยตีความไว้ชัดเจน กกต.จึงสามารถที่จะใช้ประกอบสอบสวนได้จากข้อเท็จจริงที่กล่าวมาข้างต้นประกอบกับพยานเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องจึงน่าจะเพียงพอเพื่อให้กกต.ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ตรวจสอบว่านางสาวแพทองธารยังคงเป็นผู้ถือหุ้นหรือคงไว้ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทประไมสุรีต่อไปในระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเกินกว่าร้อยละห้านอกจากนี้นายเรืองไกรค่ะยังมีการสรุปว่าในคำขอท้ายหนังสือขอให้นำข้อเท็จจริงตามคำร้องลงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกกต.ลงเลขรับที่ หนึ่งสองศูนย์เก้าสี่ มาถือเป็นความปรากฏเพื่อนำไปพิจารณาเพิ่มเติมกรณีการถือหุ้นเกินร้อยละห้าในบริษัท Alpine Golf and Sport Club จำกัดจะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บ ห้า ประกอบมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด ด้วยหรือไม่อย่างไรก็ตามหากตรวจสอบแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องมีมูลขอให้กกต.รีบส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อทำการวินิจฉัยโดยเร็วตามความในมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม พร้อมทั้งมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามความในมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง ด้วย เปิดลึกนายกอิ๊งไปเร็วแบบคาดไม่ถึงจับตาศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สอบทางลับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจมัดทักษิณกลับคุกจากที่มีการรายงานถึงผลสอบแพทยสภาถึงมือกสม.ก่อนที่จะมีการส่งต่อให้กับปปช.รวมถึงกรณีคดีเอาพายว่ากันว่าถือเป็นจุดจบสลบนายกอุ๊งอิ๊งขณะที่พ่อก็คือนายทักษิณอาจจะต้องกลับไปติดคุกด้วยซึ่งข้อมูลต่างๆค่ะกำลังถูกเปิดเผยความจริงออกมาก่อนที่ศาลจะตัดสินล่าสุดค่ะวันนี้ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนก่อนที่จะเริ่มงานอภิปรายเกี่ยวกับอดีตอนาคตของการเมืองไทยเนื่องในวันเกิด ห้า ตุลาคมซึ่งก็มีเนื้อหาบางส่วนค่ะที่น่าสนใจว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาม็อบจะจุติดหรือไม่ล้วนแต่มีรัฐบาลเป็นที่ตั้งดังนั้นการอยู่หรือไปของนายกแพทองธารอยู่ในกระบวนการขององค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องสนามกอล์ฟซึ่งถือได้ว่ารอดยากที่สุดถ้าเทียบเคียงกับกรณีคุณสมบัติของคุณเอ๋ปารีณาและกรณีเรื่องของนายเศรษฐาทวีสินยิ่งกรณีคำวินิจฉัยกฤษฎีกาซื้อขายที่ธรณีสงฆ์ถ้ามีการซื้อขายจะถือได้ว่าเป็นการรับซื้อของโจรดังนั้นจะต้องกลับไปเป็นของวัดเพราะว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ที่คุณยายเนื่อมบริจาคเอาไปเป็นสนามกอล์ฟไม่ได้รวมถึงทำการซื้อขายไม่ได้ซึ่งแม้ว่าการซื้อขายจะเป็นมือที่สองก็ถือว่าเป็นการรับของโจรเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารอยู่หรือไปจะอยู่ภายใต้กลไกของกกต.ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญขณะที่ประเด็นต่อมาค่ะนายจตุพรบอกว่าจะรวดเร็วอย่างคาดไม่ถึงคือเป็นผลพวงจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของนายเศรษฐาว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีนั้นจะต้องเป็นอย่างไร นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ศาลโดยอาจจะต้องหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างคาดไม่ถึงการเจรจาผลประโยชน์เขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชานี่ขนาดเจรจาไม่จบสัมปทานขุดมายกให้ต่างชาติไปแล้วรัฐมนตรีพลังงานทำอะไรไม่ถูกอยู่ขณะนี้และที่สำคัญที่สุดนำพาไปสู่การเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็เกิดเรื่องแล้วส่วนเรื่องของแลนบริดจ์ถ้ามีการสร้างท่าเรือระบบล้อระบบรางไม่ขัดข้องแต่ถ้าเอาที่ดิน สามแสน ไร่แถมไปกับ เก้าสิบเก้า ปีเกิดเรื่องแน่แล้วก็บอกว่าเพิ่งเข้ามาประชาชนออกไปเดี๋ยวทหารจะออกมาแล้วถ้าขายแผ่นดินทหารไม่ทำอะไรเลยทหารก็ไม่ดีถ้ารอประชาชนก่อนวันนี้คุณหยุดประชาชนได้คุณก็อย่าไปจุดม็อบเสียเองทั้งนี้ค่ะนายจตุพรยังมีการย้ำว่าการอยู่หรือการไปของนางสาวแพทองธารคือกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์และคุณสมบัติต้องห้ามอย่างอื่นนี่คือการอยู่หรือไปซึ่งการที่ประชาชนออกท้องถนนไปขวางการขายแผ่นดิน เก้าสิบเก้า ปีการทำบ่อนประชาชนต้องออกไปขวางเพราะเท่ากับรัฐบาลเป็นผู้จุดม็อบเองคนจุดม็อบติดคือรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นตัวนายกรัฐมนตรีหรือพ่อของนายกรัฐมนตรีก็ตามนอกจากนี้นายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวถึงกรณีสอบของแพทยสภาต่อแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ซึ่งก็มีการรายงานระบุถึงการสอบเจ้าหน้าที่ทางลับด้วยโดยกรณีนี้อาจทำให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะต้องกลับไปติดคุกโดยศาลสามารถวินิจฉัยเรื่องนี้ได้ตามที่เคยเกิดขึ้นกับกรณีของตน
ช่วยแสดงตนหน่อยว่าอยู่ที่ไหน เพราะอะไรว่าเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ผมได้ยินอาจจะไม่ไม่ทราบว่าจริงไหม ว่าบัดนี้เนี่ยแพทยสภาเนี่ย ส่งเรื่องผลการสอบสวนสี่หมอสองโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์เนี่ย ไปยังกรรมการสิทธิ์ และกรรมการสิทธิ์จะต้องส่งลูกไปยังปปช.และการสอบสวนในทางลับเนี่ย นะครับตั้งแต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ คนที่ไปด้วยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในทางการข่าวผมเนี่ยไปให้การมากกว่าเป็นข่าวเนี่ย เพราะคนที่ไปด้วยอีกสองคนเนี่ยนะครับไปต่างกรรมต่างวาระ ข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ถูกสอบสวนในทางลับมากมาย แพทย์โรงพยาบาลตำรวจพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจสอบสวนในทางลับมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความจริงเนี่ยถามจริงว่าคนเชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริง อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับตลอดเวลาหรือไม่ในหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน กรมราชทัณฑ์ต้องบันทึกภาพ สองพัน เลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบรูปทุกสองชั่วโมงเวลาตื่นเวลาหลับเนี่ย นะครับซึ่งยังไม่ส่งให้ปปช.เวลานี้เนี่ยไปไหนไม่ได้กันอยู่เวลานี้เนี่ย แต่อย่างไรเรื่องนี้เนี่ยครับจะขึ้นสู่ศาลอีกไม่นาน วันนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่ศาลประทับรับฟ้องศาลอาญาทุจริต และเนี่ยนะครับขบวนที่จะต้องนะครับที่จะต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าพิสูจน์ชัดว่า โทษหนึ่งปีที่ได้รับพระราชทานการลดโทษไม่มีการติดคุกอยู่จริงนั้น ศาลก็สั่งได้ ผมมีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยผมมีหมายปล่อย ของศาลเนี่ยนะครับปล่อยมาสามปีจับไปขังใหม่ในคดีเดิม เนี่ยครับผมเป็นรายแรกในของประเทศไทย คุณทักษิณจะได้รับโอกาสเป็นรายที่สองของประเทศไทย
เปิดใบลาพิศาลเพ่นก่อนอนุมัติแฉตั้งใจลากยาวจนคดีหมดอายุความกลับมาเป็นสสได้เหมือนเดิมเลขาสภาเปิดชื่อสองคนอนุมัติจากที่หลายฝ่ายค่ะเริ่มมีการเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยตรวจสอบนำตัวสสของพรรคที่มีการหนีคดีที่กำลังจะหมดอายุความมาขึ้นศาลท่ามกลางข้อครหาว่ามีการปกป้องลูกพรรคขณะที่สังคมค่ะก็มีการตั้งคำถามว่าใครเป็นคนอนุญาตให้ลาประชุมสภาและเป็นการรู้เห็นกันหรือไม่ทั้งนี้ความจริงค่ะได้ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายสุนัย ผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ว่าไม่ละครตรงไหนเอาปากกามาวงไทม์ไลน์คดีตากใบ ยี่สิบสาม สิงหาคมศาลประทับรับฟ้องพลเอกพิศาลและ หก อดีตข้าราชการระดับสูงเหยื่อและครอบครัวยื่นฟ้องเอง ยี่สิบหก สิงหาคมพลเอกพิศาลลาประชุมสภาถึง สามสิบ ตุลาคมอ้างป่วยต้องไปรักษาตัวต่างประเทศ สิบสอง กันยายนพลเอกพิศาลและ หก อดีตข้าราชการระดับสูงเบี้ยวนัดศาลศาลออกหมายจับ หก จำเลยยกเว้นพลเอกพิศาลอ้างต้องขออนุญาตจากสภาเสียก่อนเพราะมีสถานะเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยทั้งที่กฎหมายอนุญาตให้จับตัวมาพิจารณาคดีได้เลยโดยไม่มีภูมิคุ้มกันใดๆ สิบแปด กันยายนอัยการสั่งฟ้องคดีพลเอกเฉลิมชัยพร้อมกับ เจ็ด เจ้าหน้าที่ผู้ที่ควบคุมรถและพลขับตำรวจส่งสำนวนให้เมื่อ ยี่สิบ สิงหาคม หนึ่ง ตุลาคมศาลมีการออกหมายจับพลเอกพิศาล ยี่สิบห้า ตุลาคมคดีตากใบจะหมดอายุความแต่จนถึงวันนี้ตำรวจและรัฐบาลไม่มีคำตอบว่าจำเลยอยู่ที่ไหนขณะที่ในวันเดียวกันนี้นักการเมืองฝ่ายค้านอย่างนายกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมมีการเปิดเผยว่าพลเอกพิศาลขอลาช่วงสมัยเปิดประชุมสภาระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหตุผลด้านสุขภาพที่ต้องไปรักษาในต่างประเทศโดยในใบลาระบุว่าอนุญาตโดยนายพิชิตเชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงถึงบางอ้อว่าทำไมหาพลเอกพิศาลไม่เจอเพราะไปตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด อ้างเหตุผลด้านการแพทย์ออกนอกประเทศหลังศาลรับฟ้อง สาม วัน ฟังขึ้นหรือไม่ ก่อนหน้าที่ศาลจะรับฟ้องทำไมท่านยังอยู่ในสภาปฏิบัติหน้าที่ปกตินายกนวียังระบุอีกว่ามีคำชี้แจงจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถดำเนินคดีได้ไม่มีเอกสิทธิ์ใดๆ แต่ตอนนี้มีการอนุญาตให้ไปพักรักษาตัวต่างประเทศยาวไปถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังคดีหมดอายุความนอกจากนี้นายกนวียังได้มีการย้ำว่าการอนุมัติการลาสมัยประชุมสภานั้นทางปฏิบัติคือรองประธานสภาคนที่หนึ่งโดยการมอบหมายของประธานสภาเรื่องนี้ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าปล่อยไปได้อย่างไรต้องให้พลเอกพิสารลาออกไปก่อนไม่เช่นนั้นหลังวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีหมดอายุความก็สามารถกลับมาเป็นสสตามเดิมและที่สำคัญญาติผู้เสียชีวิตก็เจ็บปวดตามเดิมสร้างรอยแผลให้บาดลึกลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากการกระทำครั้งนี้ของฝ่ายนิติบัญญัตินั่นเองค่ะทีมข่าว The Critic อยากจะให้ข้อมูลกับสังคมค่ะเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ร่วมกันพิจารณาถึงพฤติกรรมของนักการเมืองซึ่งพบว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีพลเอกพิสารว่าได้มีการสอบถามจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้วและได้รับรายงานว่าพลเอกพิสารมีใบลาการประชุมโดยให้เหตุผลว่าป่วยซึ่งคงจะมีใบรับรองแพทย์มาด้วยสำหรับข้อสังเกตค่ะทีมข่าว The Critic พยายามที่จะนำเสนอก็คือเป็นไปได้หรือไม่ที่นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลรู้เห็นให้ความช่วยเหลือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลาประชุมสภาที่มีกฎระเบียบเอาไว้ชัดเจนซึ่งทีมข่าว The Critic ค่ะก็มีการตรวจสอบก็พบกรณีเปรียบเทียบกันอย่างน่าสนใจดังนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพันธ์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงการตั้งข้อสังเกตการไม่เข้าร่วมประชุมสภาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐที่ส่อว่าอาจจะขาดเกินหนึ่งในสี่และอาจจะต้องพ้นจากสถานะสสว่าในทางปฏิบัติมีระเบียบการลาประชุมโดยสสสามารถยื่นลาประชุมผ่านแบบฟอร์มได้ทั้งล่วงหน้าก่อนวันประชุมและหลังจากวันประชุมไม่เกินเจ็ดวันการอนุมัติลาประชุมจะเป็นดุลยพินิจของนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ด้านเลขาธิการสภาค่ะยังมีการกล่าวอีกว่าช่วงที่ผ่านมาประธานสภามอบหมายให้นายพิชิตเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองเป็นผู้อนุญาตและหากการลานั้นได้รับอนุญาตจากประธานไม่ถือว่าเป็นการขาดประชุม อย่างไรก็ตามเลขาธิการยังมีการบอกอีกว่าสำหรับเอกสารการลาของสสนั้น ประชาชนเองสามารถที่จะตรวจสอบได้เบื้องต้นว่าขาดลากี่ครั้ง โดยสามารถที่จะขอที่กลุ่มงานข้อมูลข่าวสาร เพราะถือว่าเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้ แต่จะไม่สามารถทราบเหตุผลของการลาของสสได้ เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัว นอกจากนั้นยังมีเว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการสภาที่สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้อีกด้วย
The Truth เจาะลึกจริง